ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แค่หลับตาพลิมพลิม แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกๆสิ่งนะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยวาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ บ้านช่องธุรกิจการงาน การศึกษาเราเรียน เป็นต้นนะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ใสใส ให้เยือกเย็น แล้วก็ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่ง ที่สำคัญทีเดียว เป็นฐานที่ตั้งของใจของเรานะจ๊ะ เพราะนอกจากจะเป็นที่เกิด ที่มาเกิดที่ดับหรือที่ตายของเราแล้วเนี่ย ที่หลับ ที่ตื่น ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวของเราทั้งสิ้นเลย ที่เกิด ที่ดับ ที่หลับที่ตื่น นอกจากจะเป็นที่สำหรับอย่างนี้แล้วนะจ๊ะ ยังเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ไม่เว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ท่านได้เริ่มวางใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้ หลังจากที่ท่าน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะว่าเห็นภัยในวัฏสงสาร วัฏสังสารนี้ คือภัยในการเวียนว่ายตายเกิด ในภพทั้งสามเนี่ย ในกามภพในรูปภพในอรูปภพ เพราะว่า เมื่อเกิด ในภพทั้งสามนี้ก็จะต้องแก่บ่อยๆ แก่เจ็บตายบ่อยๆ พลัดพรากจากสิ่งที่รักบ่อยๆ ประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ่อยๆ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจบ่อยๆ ความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจร่ำพิไรลำพัน อะไรอาวรณ์ บ่อยๆ อีกทั้งยังต้องตกอยู่ภายใต้ กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำทางกายทางวาจาทางใจเนี่ยบ่อยๆ แล้วเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ทิ้งการกระทำทั้งสามนี้ไม่ได้ ทางกายทางวาจาทางใจ แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ เกี่ยวกับเรื่องกฎ แห่งกรรมนี้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตนี้เนี่ย เราก็จะต้อง ทำด้วยความไม่รู้ เมื่อทำไปแล้วก็มีวิบากกรรม เกิดขึ้น ทำให้ เรามีความทุกข์ทรมานชีวิต ต้องไปอบายภูมิบ้าง ในมหานรก ในยมโลกอุสธนรกยมโลก ไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบ้าง เมื่อกรรมบรรเทาเบาบางก็มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็ต้องเจออย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นแหละ ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก จากสิ่งที่เป็นที่รักไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ อำนาจวาสนา ลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น จะทำให้ประมาทในการดำเนินชีวิต เจอผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพราะว่าได้ฟังธรรมจากท่านเข้าใจแจ่มแจ้ง ก็ดำเนินชีวิตถูกต้องก็ปิดอบายไปสู่สวรรค์ แต่สวรรค์ก็ไม่ใช่คงที่ พอหมดกำลังบุญก็ ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง ตกจากสวรรค์ไปอบายก็มี เลยตอนเป็นมนุษย์ทำไมประมาท ในการดำเนินชีวิตปลีกวิเวก ไปเจริญสมาธิภาวนาเข้าถึงรูปฌานสมาบัติ ก็ไปเกิดเป็น รูปพรหม หรือเจริญจนกระทั่งถึงอรูปสมาบัติก็ไปเกิดเป็นอรูปพรหม มีชีวิตอยู่ยาวนาน จนนึกว่า เป็นอมตะ เป็นนิรันดร